สวัสดีครับพี่น้อง เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปว่าแหล่งพันธุ์ผักหวานป่า พันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ซึ่งอยู่ในระดับต้นๆของประเทศนั้น ส่วนใหญ่จะอยู่ที่อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับ ลักษณะเด่นของเขาก็คือต้นผักหวานนั้นใบจะใหญ่นะฮะแล้วก็ดูยอดนะครับ ยอดเขาจะอวบนะครับ ยอดจะอวบยาวนะฮะ รสชาติจะกรอบหวานมันนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเด่นของพันธุ์ผักหวานแท้นะครับ ของอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีที่พี่น้องโดยทั่วไปยอมรับกันว่าอยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนต้นพันธุ์นะฮะจากต้นกำเนิดของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนั้น ต้นพันธุ์ผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นั้นพี่น้องจะเห็นว่าใบเขาจะมันนะเป็นเงานะครับ แสดงถึงความแข็งแรงแล้วก็ความต้านทานโรคนะครับ ตามที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นต้นพันธุ์นะพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับ ส่วนลำต้นนั้นก็จะเป็นลักษณะสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาล แสดงถึงความแข็งแรงความสมบูรณ์นะครับ เป็นที่นิยมสำหรับพี่น้องทั่วประเทศ ที่มีเสียงตอบรับมาว่านำพันธุ์ผักหวานจากแหล่งของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีไปปลูกแล้วอัตราการรอดจะสูงมากนะครับ โดยทั่วไปแล้วต้นที่เป็นพันธุ์นั้นอายุเฉลี่ยประมาณ 10 ถึง 15 ปีนะครับ 10 ถึง 15 ปี เป็นช่วงที่กำลังที่จะมีภูมิต้านทานมีความแข็งแรงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไป บางสวนบำรุงดูแลดีก็ต้นพันธุ์นะฮะก็จะเริ่มออกลูกนะครับนะฮะตั้งแต่ปีที่ 5 เป็นต้นไป แต่อายุการทำพันธุ์นั้นโดยเฉลี่ยแล้วไม่น่าจะเกิน 15 ปีนะครับ 15 ปี อันนี้เป็นลักษณะเฉพาะของสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีนะครับส่วนสวนของพี่น้องบางท่านนั้น ที่จะนำมาทำต้นพันธุ์นั้นบางท่านก็อายุมากนะครับแต่ว่า ได้เฉพาะเมล็ด ได้เฉพาะเมล็ดเราจะมาทำเป็นกิ่งตอนกิ่งพันธุ์ ไม่ได้การที่จะนำมาทำกิ่งพันธุ์กิ่งตอนนั้นจะต้องอายุ ไม่เกินไม่แก่มากนะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 10-15 ปี ส่วนมีบางสวนนะครับอายุเป็น 70-80 ปีนั้นจะให้ผลผลิตเป็นเมล็ดออกมา อันนั้นสามารถมาทำพันธุ์ได้ นะครับแต่ไม่สามารถที่จะนำมาตอนได้ เห็นไหมครับในลักษณะของยอดจะเป็นยอดตรงยาว นะครับ อวบเวลาเราเด็ดออกมาเนี่ยตั้งแต่ปลายยอดยันโคนเนี่ย นะฮะหักเปาะเปาะนะครับจะอ่อน ทั้งยอดตลอดทั้งยอดนี่สามารถที่จะนำมาประกอบอาหารได้เลย นะเป็นลักษณะพิเศษของ พันธุ์ยอดผักหวานป่านะสีทองใบใหญ่หรือสีอมเหลืองนะครับ ก็ให้พี่น้องได้รับทราบและได้รับความรู้กันพี่น้องท่านใดที่มีความประสงค์อยากได้นะฮะ ก็ติดต่อเข้ามานะฮะมีหลายสวนครับที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับมีพี่น้องที่นำไปปลูกนะ มาเอาที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกจังหวัดสระบุรีไปปลูกหลายท่านเลยฮะตอนนี้กระจายไปแทบจะ ทั่วประเทศและทุกภาคแล้วนะฮะ ก็สามารถที่นำไปต่อยอด นะเป็นพันธุ์ได้เลยนะครับ เพราะผักหวานป่าลักษณะพิเศษของเขาก็คือ ไม่กลายพันธุ์นะฮะจะไม่กลายพันธุ์ พันธุ์เขาก็ใกล้เคียงกับจากต้นกำเนิดที่พี่น้องเอาไป นะครับ พี่น้องเอาไปปลูกแล้วก็สำเร็จแล้วก็สามารถไปตอนแล้วก็เอาไป มีเมล็ดนะฮะก็นำไปทำพันธุ์ต่อได้ ผล ที่ออกมาก็คือใกล้เคียงนะครับหรือว่าแทบจะเหมือนกันเลยเนื่องจากว่าตอนนี้ ทางสวนของเราก็ นะฮะมีต้นกำเนิดพันธุ์แล้วก็ให้ความรู้พี่น้องก็นำไปปลูกตามที่ทางสวนได้อบรมได้สอนไป แล้วก็ประสบกันมากมายทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นความรู้ที่มอบให้พี่น้อง สำหรับวันนี้เพื่อเป็นการ พิจารณาตัดสินใจนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นผักหวานป่าพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่หรือ ยอดสีเหลืองอมเหลืองนะฮะ ก็ปัจจุบันก็มีกระจายทั่วประเทศไปแล้วนะครับพี่น้องสามารถนำไป เพาะพันธุ์ได้ทำพันธุ์ได้ ก็อยู่ที่พี่น้องเลือกเอาว่าจะ ต้องการสวนที่ไหนซึ่งพันธุ์ผักหวานป่าใหญ่ๆนั้นจะมี2พันธุ์ใหญ่ๆก็คือพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะที่ท่านเห็นอยู่นี้ นะครับซึ่งแหล่งกำเนิดพันธุ์แท้นั้นอยู่ที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี กับอีกพันธุ์หนึ่งเป็นพันธุ์ยอดสีเขียวใบเล็ก ใบจะเล็กเรียวนะฮะแต่รสชาตินั้นจะค่อนข้างจะแข็งกระด้างแล้วก็ จะเหม็นเขียว นะครับไม่เป็นที่ต้องการของตลาด แต่สามารถทำเป็นอาหารได้อันนั้นคือยอดสีเขียวใบเล็ก เห็นไหมฮะอันนี้เป็นพันธุ์ยอดสีทองใบใหญ่นะครับชูยอดตั้งแต่ ยอดตั้งตรงลักษณะพิเศษคือยาวก้านยาว ใบใหญ่ยอดอวบ นะฮะค่อนข้างหวานกรอบอร่อยมัน นะครับสามารถนำมาปรุงอาหารตั้งแต่ยอดยันกกยอดยันกกใบเลยนะฮะกกช่อของเขากกยอดของเขา เพราะฉะนั้นพี่น้อง เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ให้พี่น้องได้พิจารณาตัดสินใจ นะฮะ ถ้าอยากได้พันธุ์ผักหวาน ยอดสีทองใบใหญ่ดั้งเดิมก็ทักกันเข้ามาที่ สวนของอำเภอบ้านหมอนะฮะที่สวนไหนก็ได้นะครับ ที่เขาปลูกดั้งเดิมมา หรือจะมาที่สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีก็ได้ครับทักมานะฮะ เรายินดีให้ความรู้นะครับ ให้ความรู้ หลังจากที่นำไปปลูกแล้วนะฮะ ทั้งก่อนปลูกในขณะที่ปลูกแล้วก็หลังการปลูก นะฮะเราบริการครบวงจร พี่น้องที่มีความประสงค์ก็ ทักทายกันเข้ามานะครับ วันนี้ก็ให้พี่น้องได้ดูกันอย่างเต็มที่เลยเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่ผักหวานป่ากำลัง ออกยอดนะฮะช่วงนี้ เห็นไหมฮะ ถ้าเราดูตั้งแต่ ปลายยอดลงมาจนถึงกกกิ่งก้านนั้นสามารถที่จะเด็ดได้ และนำมาปรุงอาหารได้เลย เห็นไหมครับอันนี้เราดูจากมุมสูงนะครับยอด กำลังออกทั้งสวนนะฮะ สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนอกจากจะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ ในเรื่องของผักหวานป่าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งจากทางจังหวัดนะฮะ เรายังได้รับการคัดเลือก ให้เป็น ส่วนหนึ่งของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในเรื่องของผักหวานป่า นะครับเพราะฉะนั้นจะมีพี่น้องเข้ามาศึกษาหาความรู้และหน่วยงานต่างๆจะเข้ามานะฮะติดต่อเข้ามารับการอบรมสัมมนา อยู่เรื่อยๆนะฮะ เป็นระยะระยะนะครับ ครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกี่ยวกับ สวนผักหวานป่าด้วยหนึ่งเดียวนะฮะ ครับเป็นหนึ่งเดียวในประเทศนะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ครบวงจรไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าเป็นเมล็ดเป็นกิ่งตอนชำนะครับตลอดภายในสวนเรายังทำเป็นร้านอาหาร เป็นเมนูอาหารที่ทำจากผักหวานป่า ไว้คอยบริการต้อนรับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องมีโอกาสได้มาสัมผัสนะหรือได้ผ่านมาที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ก็ยินดีต้อนรับทุกท่าน นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็ถ้าท่านมาเป็น ครัวเรือนครอบครัว นะฮะ หรือมาเดี่ยวเราจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มาหาความรู้กัน แต่ถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะครับ มาเป็นหมู่คณะ อันนั้นเราก็คุยกันนะครับว่า รูปแบบนะฮะที่ผ่านมานั่นคือ จัดอบรมสัมมนาแล้วก็ศึกษาดูงาน มีการสาธิตนะครับให้ดู นะครับ พี่น้องหรือหน่วยงานใดที่ต้องการจะมาศึกษาหาความรู้ก็ยินดีนะครับ ไม่จำเป็นที่สวนของผอ.ป๊อกนะครับ ทั่วประเทศนะครับสามารถไปดูได้แล้วก็ ถ้าอยากจะมาที่แหล่งกำเนิดจริงๆก็คือ อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ สวนของเราตั้งอยู่ที่เลขที่100หมู่ที่4ตำบลสางโศกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี นะครับ เรายินดีให้ความรู้ให้อบรมสัมมนา นะฮะ พี่น้องที่มีความประสงค์ก็นะฮะก็ติดต่อกันเข้ามาเรายินดีต้อนรับ สำหรับวันนี้นะฮะ การให้ความรู้เกี่ยวกับผักหวานป่าพันยอดสีทองใบใหญ่ต้นกำเนิดของพันธุ์แท้อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ